ปังไม่ไหว ชุดราตรีแอนนาเสือ สวยตะลึงรอบพรีลิม ทำจากจุกเปิดกระป๋อง สวัสดีค่ะ sis ได้รับเสียงชื่นชมไม่น้อยสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 กับภารกิจคว้ามง 3 บนเวทีโลก Miss Universe 2022 โดยวันที่ 12 มกราคม เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มีการจัดการประกวด Miss Universe 2022 รอบ prelim มินารี ที่เมืองนิวออร์ลีน รัฐลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา ก่อนจะเรียกเสียงฮือฮากับลุคสวยๆ ของแอนนา ในชุดราตรีที่ใช้วัสดุรีไซเคิล จุกเปิดกระป๋องในการทำชุด Hidden Turquoise Diamond Dress ซึ่งตรงกับ story นางงามจากกองขยะของชีวิตจริงแอนนานั่นเอง โดยทางเพจ Miss Universe Thailand ได้เปิดเผยว่าจากเรื่องราวชีวิตของแอนนา เกิดเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ที่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นชุดราตรี ความงามของเพชรอันล้ำค่าที่ถูกซ่อนอยู่ เป็นชุดที่บอกเล่าเรื่องราวของชีวิต และตัวตนของแอนนา ถูกรังสรรค์ผ่านวัสดุเหลือใช้ คือฝากระป๋องอลูมิเนียม ด้วยเทคนิค jewelry detail ตกแต่งด้วยเพชรสวาโรสกี้ ต่อเรียงร้อยกันจนกลายเป็นชุดราตรีที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่พร้อมเจิดจรัสสู่สายตาชาวโลก ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความภาคภูมิใจในครั้งนี้ ไปพร้อมกับแอนนา เสืองามเอี่ยม และคนไทยทุกคน โดยในวันที่ 12 มกราคม มีการประกวดรอบชุดประจำชาติ National Costume Show เวลา 10 นาฬิกา สำหรับรอบตัดสินจะจัดขึ้นในวันที่ 15 มกราคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้กับสาวแอนนาด้วยนะคะ sis เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์นะคะ